วันนี้เรามาดู New Balance กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ นะฮะ สวยดีนะครับ ออกแนวเป็นสี off-white ครีมขาว นะ สวยสวยสวยนะฮะ ก็จะมีตัดตัว N นะครับ เป็นเหมือนเป็น กระดาษอ่ะ แล้วก็มีเล่นสีข้างในตัว N นะครับ ตัวพื้น สีน้ำตาลมีลาย ค่อนข้างสวยเลย
它专门产羽毛球鞋。
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 นะครับผม รุ่น Cushioned 520 นี่รุ่น 520 2,800 เป็น Comfort Insert ข้างหน้าเป็น ผ้าระบายอากาศนะครับ พื้น แบบนี้นะครับ โซ ขาวมีลาย เอาโซ่ขาวมีลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาตัวอักษร สีน้ำเงินรุ่น 420 เป็นผ้าแมส ปกติ 2,200 บาท แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ 3,200 เป็นรุ่นเดียว กับตัวสี ออฟไวท์นี่ 3,200 นะฮะ นี่ ออนฟีด นี้ 520